สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้ได้ปลาทับทิมมานะคะ ตกจากบ่อหลังบ้านนี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะตกให้ดูนะคะ เราจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดปลาทับทิมกันค่ะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ นี่ หยงหยีเอาไปล้างทำความสะอาดถอดเกล็ดหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว พริกกระเทียมตำค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ น้ำตาลน้ำปลา น้ำมันหอยค่ะ พริกไทยอ่อน กระชาย พริกซอย แล้วก็ใบโหระพานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำแป้งทอดกรอบของเรานะคะ มาคลุกปลาก่อนค่ะ คลุกบางๆพอนะคะ ไม่ต้องหนามาก ตอนนี้ก็นำกระทะตั้งน้ำมันรอเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะนำปลาที่เราคลุกแป้งนะคะ ลงไปทอดนะคะ ทอดไปอย่างนี้จนปลาเราสุกนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ พอเราทอดจนสุกดีอย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะ เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อมาเราจะมาผัดกันนะคะ ใช้กระทะใบเดิมที่เราทอดปลาแล้วค่ะ เหลือน้ำมันไว้นิดนึงนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปค่ะ ผัดจนพริกกับกระเทียมหอมนะคะ พอพริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยพริกไทยอ่อนกระชายค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็ใส่ปลาของเราลงไปค่ะ หรี่ไฟอ่อนๆนะคะ ปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อน น้ำปลานะคะ ครึ่งช้อน น้ำมันหอยค่ะ 1ช้อน ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วค่ะ สุดท้ายใบโหระพากับพริกที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดเผ็ดปลาทับทิมของเรา เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันค่ะ
อือหือ นี่ชิ้นนี้เลยละกัน สักหน่อย สักติด สักติด กระชายกระแทกหูดังครับ เยี่ยมเลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบาย เย้